พระอาจารย์หม่อมอนุตตโร จัดงานมงคลไหว้ครูบูรพาจารย์ สวดสะเดาะเคราะห์ เสริมบารมี ทอดผ้าป่าสามัคคีสร้างพระใหญ่ ที่วัดสว่างธรรมารามหมู่ 11 บ้านแจ้งสว่าง ตำบลเสมาใหญ่ อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา พระครูศาสนกิจบริการ หรือพระอาจารย์หม่อมอนุตตโร พระเกจิอาจารย์ชื่อดังเจ้าอาวาส ได้จัดงานไหว้ครูบูรพาจารย์ ทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อสมทบทุนสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ณ มณฑลพิธี วัดสว่างธรรมารามหมู่ 11 บ้านแจ้งสว่าง ตำบลเสมาใหญ่ อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา เมื่อวันที่ 25 ถึง 26 มีนาคม 2566 ที่ผ่านมา ในวันที่ 25 มีนาคมเวลา 18 นาฬิกา ได้มีพิธีพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคลและสวดสะเดาะเคราะห์ เสริมบารมี เสริมดวงชะตาชีวิตให้แก่ผู้ที่มาร่วมพิธี โดยมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนั่งปรกอธิษฐานจิตปลุกเสกอาทิ พระอาจารย์ป๋องวัดสมานมิตร หลวงพ่อสมัยวัดป่าเกาะแหลม พระอาจารย์หม่อมวัดสว่างธรรมารามบัวใหญ่เป็นต้น หลังเสร็จพิธีมีมหรสพลิเกสมยศลูกอ่างทองให้ชมฟรี วันที่ 26 มีนาคม 2566 เวลา 7 นาฬิกา 9 นาที พิธีบวงสรวงขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวา ครูบาอาจารย์ โดยมีพระอาจารย์หม่อมอนุตตโร เป็นประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์ จากนั้นเวลา 12 นาฬิกา ทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อสมทบทุนสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ซึ่งมีพุทธศาสนิกชนและประชาชนทั่วไปร่วมงานเป็นจำนวนมาก